สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กออกไปต่างจังหวัดนะคะ จะไปจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ไปทำอะไรล่ะ ก็วันนี้นะคะมีเคสลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ที่เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ กล่องสีเขียวๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครได้ติดตามช่องหรือว่าใครได้ที่เล่นโซเชียลตอนนี้นะคะ จะเห็นว่าดีบูนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฟื้นฟูเรื่องไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าปวดสะโพกร้าวลงขาหมอนรองกระดูกทับเส้น ที่เห็นผลและมีรีวิวเยอะที่สุดณตอนนี้นะคะ แล้วตัวบุ๊กเองนะคะ ก็บอกได้เลยกล้าพูดได้เลยนะคะว่าเป็นคนที่มีรีวิวเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะฉะนั้นวันนี้จะเป็นอีกเคสหนึ่งนะคะ ที่ทุกท่านนะคะต้องพลาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะเคสนี้นะคะ ไม่เพียงแค่เป็นลูกค้าที่ทานเองนะคะ ทานแล้วเห็นผลนะคะ เกิดจากเป็นอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ คือท่านท่านน่ะลูกค้าเนี่ยนะคะ พร้อมเก็บตังค์ที่จะไปผ่าแล้วนะ แต่ว่าหลังจากที่เห็นโฆษณาแล้วตัดสินใจลองทานโดยไม่ลังเลแล้วได้ผลจริงนะคะ ได้ผลจริงยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ทานดีนะคะแล้วยังมั่นใจในสินค้ากล้าให้คุณแม่ทานแล้วคุณแม่ก็ดีขึ้นด้วย วันนี้นะคะ เราจะมีทั้งสองเคสในบ้านเดียวกันเรียกว่ากินดีทั้งบ้านนะ ไม่ดีจริงไม่ให้แม่ทานนะคะเออนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านะคะว่าวันนี้เคสของเรานะคะ จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้ามากแค่ไหน ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเส้นทางนะคะที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็เราออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะปุ๊กก็อยู่ที่มีนบุรีนะคะ มาตาม จี พี เอส ก็ประมาณสักสองชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะ ก็นี่นะคะ เราเดินทางมาใกล้ๆเราไปหมดนะนะพูดถึงนะคะ ขอแค่ลูกค้านะคะ บอกว่ายินดีจะแชร์ประสบการณ์ ซึ่งปุ๊กเองก็อย่างที่ลูกค้าได้ชมนะคะ ถ้าใครที่ติดตามช่องปุ๊กอยู่เนี่ยปุ๊กก็นะคะ จะเป็นคนที่ลงพื้นที่จริง ฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าเรานะคะ เป็นลูกค้าที่เป็นตัวจริงเสียงจริงอ่ะตอนนี้เราถึงจังหวัดอ่างทอง
จะไปหาที่ไหนดีวะ
เนี่ยนะคะ เส้นทางการไปบ้านลูกค้าก็ต้องผ่านสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะจ๊ะลูกค้านะคะ อยู่อำเภอพรหมบุรี
ต้องซื้อครับต้องซื้อใหม่
นะคะ นี่นะคะ ป้ายสิงห์บุรีไปทางขวานะคะ
ใช่
นี่นะคะ เราเดินทางมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ลูกค้าอยู่ข้างริมแม่น้ำเลยนะบ้านลูกค้านะคะ อ่านี่นะคะ ลูกค้ารอรับเราแล้วนะคะ
เจอแล้ว
นั่นเลยนะโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาฟังเสียงนะคะ ความประทับใจนะคะ ของลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลชัดเจนนะคะ
ลงยากอยู่เนาะ
ตามมาเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็อยู่กับเคสลูกค้านะคะ ที่มีความประทับใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่านะคะ ทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆประทับใจนะคะ แล้วก็ไม่เพียงแค่ทานตัวเองนะคะ ยังมีการบอกต่อคนในบ้าน นั่นคือคุณแม่นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ว่ามีความประทับใจอะไรบ้างนะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราค่ะจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ ทัศนี รุจิโมระค่ะอายุ
ค่ะอายุเท่าไหร่
หกสิบ ปีแล้วค่ะ
หกสิบปีนะคะ แต่คุณพี่ก็ยังสวยอยู่เลยนะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็วันนี้นะคะ คุณพี่นะคะ มีความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนมากๆเนาะ อยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่ออยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ ว่าก่อนทานคุณพี่ค่ะ ปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวด ปวดขา ขาทั้งสองข้างช่วงระหว่างข้อข้อพับนี่ตึงขามากเลยนะคะปวดมาเป็นเกือบปีแล้วค่ะ
ค่ะ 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 อือฮึ
ทานยามาหลายชนิดแล้วก็ไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
จนได้มาดูใน YouTube
ค่ะ
แล้วก็เห็นโฆษณาต่างๆ ก็ลองดูแล้วก็ลองติดต่อเข้าไปในตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลองสั่งมาหนึ่งกล่องก่อนค่ะ ยังไม่แน่ใจในตัวสินค้าก็ลองสั่งมาหนึ่งกล่อง
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ก็ติดต่อ
ค่ะ
อ่า ตัวแทนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะลองอีกเพื่อที่จะติดตามผลว่ามันจะดีจริงอย่างที่ทางโฆษณาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยสั่งมาอีกสองกล่องค่ะทานพร้อมกับแม่ด้วยค่ะ
ค่ะ
แม่ซึ่งอายุ
ค่ะ
เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ
ค่ะ
สองกล่องก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นนิดนึง ก็ให้แม่ทานด้วย
ค่ะ อือฮึ
ก็ติดตามอีกค่ะ ก็เพิ่มอีกสองกล่องค่ะ
ค่ะ
พอกล่องที่สามรู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะให้คุณแม่ทานค่ะ เราทานไปแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นโฆษณาค่ะ เรารู้สึกไงว่าเราต้องตัดสินใจลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
ก็คือมันดีกับเราที่เรากินเข้าไปแล้ว รู้สึกว่ามันอาการตึงขาปวดหัวเข่ามันเบาลงการเดินขึ้นบันไดขึ้นอะไรรู้สึกว่าการก้าวขามันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 แล้วหลังจากที่ได้ดูสื่อดูเคสหลายๆเคสที่เขาออกสัมภาษณ์ค่ะ มีความเชื่อแค่ไหนคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่ามันจะช่วยได้จริงๆหรอคะในความรู้สึกในในแวบแรกที่คุณพี่เห็นรีวิวที่บุ๊กออกสัมภาษณ์อะค่ะ
แวบแรกก็ยังไม่แน่ใจนะคะก็อยากจะลองลองด้วยตัวเราเองว่าเพราะว่าการที่แต่ละคนเล่าอาการมามันเหมือนเหมือนกับที่เราเป็น
ค่ะ ลองดูค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้ามันถูก
อืมค่ะ ค่ะ
กินถูกเราก็จะยอม
อืม ค่ะ
กินตลอดไป
แล้วหลังจากที่ได้ทานนะคะ เป็นยังไงคะ มันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลดีบูลแน่นอนจริงๆค่ะห้า
อ๋อจริงมากเลย อืม ค่ะ
ห้า ห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีเลยค่ะ ทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
ห้า อืม ค่ะค่ะ แล้วเมื่อก่อนนะคะ อยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ย ช่วงการใช้ชีวิตมันทรมาน มันลำบากแบบไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึง
ทรมาน ทรมานมากเลยค่ะแม้แต่จะนอน
ค่ะ
โทษนะคะ จะเข้าห้องน้ำ จะนั่ง
ค่ะ
จะลุกนี่มันลำบากมากเวลาจะลุกเนี่ย
อือฮึ
ถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
อะ
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้
ค่ะ
ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ตือนนี้โด
อ ม
นั่งลุกโดยที่เราไม่ต้อง
โอ้โฮ
ดันขาแล้วก็เราสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้อย่างนี้ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เลยแล้วเราก็เดินจะต้องค่อยๆเกาะไปนั่งห้องน้ำอะไรนี่มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่งยอง ๆ ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?
ไม่ได้เลยค่ะนั่งชักโครกก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่นเวลาจะลุกจะต้องยัน
อืม หาอะไรยันไว้อือฮึแต่ตอนนี้คือนั่งลุกได้สบายแล้วนะคะ
ยันหาอะไรยันไว้ค่ะแต่ตอนนี้ ลุก ได้สบายเดินขึ้นบันไดอะไรนี่ไปไปแบบเป็นก้าวก้าวได้มาก่อนจะต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวละก้าวแต่ตอนนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะห้าจุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมั่นใจในสินค้าเลยเนาะ
มั่นใจในสินค้าเลยค่ะถ้าใครเป็นนะก็
อือฮึ ค่ะ
ลองลองลองทานดูนะคะ
ค่ะ เรียกได้
ถ้าเป็นไม่มากนี่ก็น่าจะสักสองกล่องสามกล่องก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริง ถ้าความ ถามความประทับใจอะค่ะว่า ประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ?
ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้นเราหายปวด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
อ่า เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลยค่ะ
อ๋ออืมค่ะ ค่ะ ก็เห็น เห็นพี่ทัศนีบอกว่านะคะ ก่อนที่จะมาพบผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ย ลูก ๆ ได้เตรียมสตางค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะไปโรงพยาบาลนี้หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีกสามเดือนนะคะขออีกสี่เดือนนะคะขอลองทานยาดูก่อนก็
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อะฮะ
ทานยามามันก็ไม่ไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ก็มาครั้งนี้พอ
ค่ะ
ทานดีบูนไปได้ห้าซอง
ค่ะ
ก็ไปพบหมอใหม่หมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็บอกหายปวดแต่ก็ไม่ได้บอกหมอนะคะว่าทานตัวนี้นะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ก็พยายามทานตัวนี้ดูอยู่ก็ทานยาหมอบ้างไม่ทานบ้างอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วถ้าถามความคุ้มค่าค่ะ
ค่ะ
มันคุ้มไหมคะกับที่เราได้ดูแลสุขภาพ ณ ตรงนี้ค่ะ
คุ้มค่ะ
ค่ะ คุ้มเนาะ
คุ้มถึงแพงก็คุ้มค่ะคุ้มคุ้มมากมากเลยสำหรับสำหรับร่างกายของเรานะคะกับกับตัวดีบูนตัวนี้ที่ว่าบางคนก็ว่าแพงแต่สำหรับสำหรับเราแล้วคิดว่าไม่แพงนะคะเพราะว่าช่วยให้เราสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงเราสามารถเดินเหินได้คล่องแคล่วถือว่าคุ้มค่ะคุ้มมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อือฮึ อืม อือฮึ คุ้มนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่า
ค่ะ
ก่อนทานนะคะมีการปวดเข่ามากนะทรมานนะคะปวดมาเป็นปี
ปวดมากทรมานมาก ปีหนึ่งได้แล้วค่ะปีชนปีพอดีลำบากมากค่ะทรมานมากค่ะ
ปีหนึ่งใช้ชีวิตลำบากมาก เข้าห้องน้ำก็ยาก นั่งยอง
ยากค่ะ
ๆไม่ได้นะคะ
ค่ะเดินไหนก็ไม่ได้ค่ะ
ไต่ก็ยังไต่บันไดขึ้นนะคะแต่หลังจากที่ตัดสินใจลองทานดีขึ้นตั้งแต่กล่องที่
ไม่ได้ค่ะไม่ได้เดิน สามค่ะ
กล่องที่ สาม นะคะรู้เรื่องเลยเนาะเรียกได้ว่ารู้เรื่องเดินคล่องขึ้น
ค่ะกล่องที่สามรู้เรื่องค่ะค่ะ ค่ะพอห้ากล่องนี่โอเคชัวร์เลยค่ะ
หายปวดจริง ค้าค่ะ ถ้ามีคะแนนให้สัก ร้อย คะแนนน่ะค่ะ พี่ทัศนีจะให้คะแนนดีบูนเท่าไรคะ?
เต็มร้อยเลยค่ะ
โอ้โฮ มี ร้อย ให้เต็ม ร้อย นะคะเสียงจากผู้ใช้จริง
เต็มร้อยเลยค่ะ
ฉะนั้นนะคะ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ มั่นใจในสินค้าได้เลย อา ไม่เพียงแค่นี้นะคะ ทานเองเห็นผลจริงนะคะ ยังมีการบอกต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่ามีการบอกต่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะ
แล้วทำไม เอ่อ ถ้าเกิดไม่ดีจริงเราจะบอกต่อคุณแม่ไหมคะพี่?
ไม่บอกค่ะ
ไม่บอกแน่นอนนะคะอานะคะวันนี้นะคะก็จะมีคุณแม่นะคะมาร่วมอยู่ในกล้องของเราด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะไม่บอกแน่นอนค่ะ
คุณแม่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ว่า ทานดีบูนแล้วดีขึ้นยังไงนะคะ แล้วทำไมคุณพี่ทัศนีถึงกล้าที่จะทะ อ่า ให้ตัวคุณแม่นะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเพราะว่าเรามั่นใจ
มั่นใจค่ะ
ว่าเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติแล้วเราทานเองกินเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะหายเองค่ะ
หายเองนะคะ แล้วเราก็อยากให้คุณแม่หายเหมือนเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันทรมานค่ะ <chuckles>
มันทรมานเนาะแล้วหลังจากคุณแม่ได้ทานนะคะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ตอนนี้เพิ่งทานได้ สอง กล่องแต่ก็ยัง
ค่ะ
ยัง ก็มี มีค่อยยังชั่วขึ้นบ้าง เวลานอนช่วงกลางคืน
ค่ะ
ก็จะให้ท่านทานไปอีก อีกสักระยะหนึ่งจนกว่าจะดีขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะไม่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะเชิญคุณแม่นะคะมาร่วมพูดคุยกันนะคะว่าหลังจากทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะมีความรู้สึกยังไงค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะวันนี้ไม่เพียงทานเองนะคะมั่นใจในสินค้าแล้วยังมีการบอกต่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะเป็นคลิปที่ทุกท่านพลาดไม่ได้เลยนะเพราะอะไรคะเพราะว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
เก้าสิบเอ็ดค่ะ
เก้าสิบเอ็ดแล้วคุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
อุไรชาววัยค่ะ
คุณแม่อุไรนะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสินค้านี้ไม่ดีจริงไม่ปลอดภัยพี่ทัศนีไม่ให้คุณแม่ทานแน่นอนใช่ไหมคะคุณ
ไม่ให้แน่ค่ะเพราะว่าคนแก่
แม่ก็จะไม่นอน <chuckles> แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้ว
แม่มีโรคประจำตัวไหมอะไรนะ
แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้ว
<chuckles>
แม่บอก
อืมอ๋อค่ะคุณแม่มีโรคประจำตัวไหมคะ
บอกแพง มีมีความดันกับไขมัน
ความดันไขมันนี่นะคะคุณแม่ก็บอกเลยนะคะว่าคุณแม่ก็มีโรคความดันกับไขมันแต่ว่าทานดีบูลแล้วไม่มีผลอะไร
ไม่มี
หายเจ็บด้วยค่ะเป็นยังไงคะคุณแม่ตอนที่เห็นลูกสาวอะค่ะปวดเนี่ยคุณแม่แบบ
ค่ะ
ไหนมาเล่าให้ฟังสิ
แล้ว เออเล่าให้ฟังสิคะว่าลูกสาวปวดแบบไหน
โอ้ เขาเขาทรมานเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกทำไมเดินอย่างนั้นต้องใช้ไม้เท้า
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ใช้ไม้เท้าค่ะเมื่อก่อนใช้ไม้
ตลอด ต้องใช้
อ๋อ
เท้าค่ะ
ไม้เท้าตลอด
ค่ะ อือฮึ
เออเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงหลายอย่างอ่ะอืมอ่าเป็นห่วง
ค่ะเป็นห่วงเนาะคุณเป็นแม่เนาะ
ค่ะ ๆ
หลายอย่าง
ก็เห็นแล้วหลังจากที่ลูกสาวค่ะได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลคุณแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็นี่ก็เพิ่งมาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเขาดีขึ้นเยอะอืมเขาบอกหนูสบายแล้วหนูเดินดีแล้ว
อ๋อ อือ
แม่บอกว่าพอแล้วแม่ไม่เอาแล้วสองกล่องพอ
อื
อืม
ม
กลัวมันแพง
<laughs> ลูกบอกแม่กินไปเถอะหนูหายแล้วเดี๋ยวแม่กินไปอีกเดี๋ยวแม่จะได้หาย
อืมค่ะเพราะว่ามีความมั่นใจในตัวเองเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
ว่ากินดีก็เลยให้คุณแม่ทานนะคะคุณแม่ตอนนี้ก็ทานหมดไปสองกล่องแล้ว
ใช่ค่ะ
สองกล่อง
คุณแม่ก็มีความรู้สึกว่ามันราคามันสูงเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่มันแพง
แต่ว่าตัวพี่ทัศนีเองก็คือมั่นใจในสินค้าถึงจะราคาสูงแต่ว่ามันคุ้มไหมคะ
คุ้มค่ะ
แล้วมั่นใจว่าคุณแม่ยังไงก็ต้องดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ต้องดีค่ะ
ดีขึ้นแน่นอนนะคะคุณแม่
จะให้ทานจนกว่าแม่จะดีขึ้นน่ะค่ะ
อ่านี่นะคะเรียกได้ว่าเสียงเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะทานเองแนะนำคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ยังบอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่ทัศนีดีขึ้น
ค่ะ
ใช่ดีขึ้น
เนาะคุณแม่เนาะค่ะเดินได้คล่องขึ้นไหม
อ่าอ่า คล่องเขาเดินดีกว่านั่นเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเที่ยวก่อนเที่ยวก่อนเขาผอม
อืม อืม
ผอม
หูตา
อืม
หน้าตาดำแบบไม่
โหลเหลเลยกินไม่ได้
อ๋อ
กินไม่ได้ อะไรไม่ได้มัน
ทำอะไรก็กินไม่
อ๋อ
กินไม่ได้ มันเหมือนเรา
ไม่ได้ทั้งนั้นแล้วก็เป็นห่วงนะ
เราปวดแล้วมันทรมานไง เรากินข้าว
อืม
กลัวมันจะกลายเป็นอะไรต่ออะไรไป
กินอะไรไม่ได้
อ
อีกใช่ไหมื
มค่ะจ้ะ
อืมเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าถามความประทับใจอ่ะคุณคุณแม่มั่นใจในสินค้าดีบูลว่าช่วยให้ลูกสาวคุณแม่ดีขึ้นคุณแม่มีความประทับใจยังไงคะบอกกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
ก็ประทับใจที่คิดว่าเออมันต้องจริง
ดูทางกล้อง
อือฮึ
มันต้องดีจริงถ้าดีไม่ดีจริงแล้วลูกคงไม่ไม่ไม่หายดีขนาดนี้
อือฮึ โอ้โห นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้จริงบอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ดีบูเนี่ยดีจริงๆ ถ้าไม่ดีจริงลูกสาวไม่ดีขึ้นขนาดนี้หน้าตาสดใสใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเนาะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่านะคะ วันนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่ไม่ต้องลังเล
ถ้าถาม อืมตัดสินใจทานได้เลยเนาะอ๋อถ้ามีเงินซื้อเลยนะคะ
ถ้ามีเงินซื้อเลย ซื้อเลย
คุ้มค่าไหมเนาะคุณแม่เนาะคุ้มค่าไหมคะพี่ทัศ
คุ้มค่ะ
คุ้มค่าค่ะ
นี
คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่าเราเหมือนเราได้ขาใหม่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เหมือนได้ขาใหม่ เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือน เหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
บางทีเราอยากจะทำอะไรแล้ว
มัน
ค่ะ
เนี่ยพอขามันปวดแล้วมันมันหมด
ทำอะไรไม่ได้
อืมไปไม่ได้
อารมณ์ที่
ไป
นั่นเอง
จะทำ
ไม่ได้ ทำอะไร
เนาะ
ไม่อยากทำเลย
ไม่ได้ มาก็ได้แต่
ค่ะ
เบื่อ
นอน
ค่ะ
ปวดขาอยู่อย่างเดียว เดิน
เนี่ย
ค่ะ
เหิน
สองคนแม่ลูกนอนกันวันยังค่ำ
เนี่ยนอน นอน
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืมนอนอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้
นอนอย่างเดียวข้าวปลา
นอนอย่างเดียว
เลย
ไม่อยากจะลุกขึ้นมากินบนบ้าน ไม่อยากจะขึ้นมาเลย
อืมค่ะ
ขึ้นไม่ไหว
ค่ะแต่หลังจากที่ทานดีบูนนะคะเราเหมือนได้ชีวิตใหม่นะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ขาใหม่ได้สุขภาพที่ดีขึ้น happy กันทางบ้านอ่ะวันนี้ใครที่ดู
ใช่ค่ะ
คลิปนี้อยู่นะคะท่านนะคะไม่ต้องตัดสินใจไม่ต้องลังเลแล้วนะคะตัวนี้เอาอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะเอาอยู่ค่ะ
เกี่ยวกับปวดข้อปวดเข่าหายปวด
ใช่ค่ะ หายปวดค่ะใช่ค่ะ
กระดูกทับเส้น การันตีให้แล้วมีร้อยยังให้ร้อยนะคะ
ค่ะ เต็มร้อยค่ะ
อ่าค่ะมั่นใจในสินค้าได้เลยใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุ๊กตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไม่เพียงแค่จะมารีวิวสินค้านะคะยังมาทานให้ดูจริงๆด้วยนะเผื่อบางคนที่บอกเอ๊ะเคยมีความสงสัยไหมคะว่าเขากินจริงหรือเปล่าเวลาที่เราดูดูสื่อค่ะพี่ทัศนีคิดอย่างนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่คิดอะ คิดว่าต้อง ต้องเป็นจริงอะค่ะ
อ่าค่ะดูจากอะไรคะแววตาหรือว่าดูจากแบบน้ำเสียงคนที่ออกไปอะไรเงี้ยดูจากไหนคะ
ใช่ๆดูจาก จากอาการของอายุของคนแต่ละคนที่ออกมาแต่ละคนเนี่ย ก็คือมันก็น่าจะมีเกี่ยวกับหัวเข่าอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คงจะเป็นเรื่องจริง ค่ะ
อืมเรียกได้ว่าดูคลิปแล้วมั่นใจมากตัดสินใจลองทานแล้วพอทานแล้วดีจริงๆนะคะอ่ะวันนี้นะคะพี่ทัศนีและคุณแม่จะมาทานให้ดูเลยนะคะว่าทานจริงๆแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นแต่คุณแม่ก็จะทานให้ดูนะคะโอเคค่ะนี่นะคะก็เป็นสินค้าที่เพิ่งสั่งเนาะที่เพิ่งสั่งมานะคะทั้งหมดสี่กล่องแล้วก็มีการแกะทานไปแล้วนี่นะคะแกะทานจริงๆไปเห็นบอกว่าให้คุณแม่เมื่อเช้าแล้วก็พี่ทัศนีแล้วก็พี่ชายด้วย
ค่ะมั่นใจค่ะมั่นใจค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สามสามซองสามแก้วทานพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ
สาม ซองเลยค่ะ สาม พร้อมกันเลยค่ะค่ะ
นี่นะคะข้างในมีกี่ซองจ๊ะ
ห้า ซองค่ะ
ข้างในมีห้าซองอะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีจะแกะให้ดูเลยนะคะว่าข้างในมันมีห้าซองจริงหรือเปล่าแล้วก็ตัวที่ออกจากสำนักงานใหญ่ไปนะคะจะต้องมีกระดาษนะคะกระดาษพลาสติกที่ซีลไว้อย่างแน่นหนาแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ลูกค้านะคะแกะให้ดูกันเลยนะคะค่ะตอนนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะก็แกะออกมาแล้วข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซองค่ะ
ข้างในมีห้าซองอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนิดนึงนะคะข้างในจะมีห้าซองแบบนี้นะคะเอ่อทานวันละ
หนึ่ง ซองค่ะ
หนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นทานง่ายไหมคะ
ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะไม่ขมค่ะ
ขมไหม ไม่เฟื่อนไม่คาวคาวไหมเอ่ย
ไม่เฝื่อนไม่ไม่คาวค่ะ
ไม่คาวนะคะอ่าวันนี้นะคะจะมาทานให้ดูนะคะปกติทานยังไงอยู่คะชงได้เลยค่ะ
ออกหวานนิดๆอืม
ออกหวานนิดๆใช่ไหมคะอ่าคุณคุณแม่บอกว่ามีรสหวานนิดๆนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเอ่อเป็นการการันตีนะคะว่าใครที่แบบบางทีเอ่อมีความกังวลนะคะ ว่าเอ๊ะจะทานยากหรือทานง่ายหรือเปล่าอย่างนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาทานให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
น้ำขึ้น นี่เลยค่ะ
ค่ะนี่นะคะพี่ทัศนีนะคะก็จะชงแล้วชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะแล้วก็คนคนคนผงจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองๆเนาะค่ะนี่ก็คนประมาณนี้นะคะทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็เข้มข้นเนาะ
ค่ะ ทานง่ายค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะทานให้ดูเดี๋ยวชงให้คุณแม่ด้วยเลยนะคะจะจะได้เป็นการยืนยันนะคะว่าในบางคนในบางรายนะคะก็แบบมีความแบบกังวลใจว่าเอ๊ะอายุเยอะแล้วจะทานได้หรือเปล่ามันจะขมมันจะคาวไหมลำบากไหมนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณแม่อายุเก้าสิบอะไรนะ
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบหนึ่ง
คุณแม่นะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีก็จะมาทานให้ดูการันตียืนยันไปเลยนะคุณแม่เนาะทานแล้วไม่มีผล
ไม่
ทั้งๆที่คุณแม่ก็เป็นมีโรคประจำตัวแต่ก็ทานแล้วก็ยังดีขึ้น
อืม
ทานได้เลยนะคะ
นะคะอ่าเดี๋ยวพี่ทัศนีจะทานแล้วนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่ทัศนีจะทานให้ดูเลยนะคะจ้ะ นี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ขมไม่เฟื่อนไม่คาวการันตีแล้วว่า แล้วก็ทานแล้วดีขึ้นจริงดีขึ้นไวใช่ไหมคะพี่ทัศนี
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นแน่นอนนะคะอ่านะคะต่อต่อต่อไปต่อไปนะคะจะเป็นของคุณแม่แล้วนะคะคุณแม่ทานนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วเบาขึ้น
ดี เบาขึ้นเบาขึ้นเออเบาตัว
เบาตัวขึ้นเนาะคุณแม่เนาะ อืมค่ะ
กระปรี้กระเปร่า
อ๋อกระปี้กระเป๋าแข็งแรงขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณแม่บอกว่าจะมาขึ้นบันไดให้ดูเลยอ่ะถ้าเจ็บจริงขึ้นบันไดไม่ได้เนาะคุณแม่เนาะใช่ไหมคะพี่ทัศนี
<laughs> แข็งแรงขึ้น ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ่าตัวพี่ทัศนีเองก็จะมาสาธิตเลยนะคะว่าก่อนที่จะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนทานดีบูนกับหลังทานนะคะความชัดเจนเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่ดีจริงไม่บอกต่อคุณแม่นะคะถ้าถ้าเราคิดว่าสินค้าอ้วนอันตรายหรือเปล่าไม่กล้าให้คุณแม่แน่นอนเนาะเพราะคุณแม่เก้าสิบเอ็ดปีแล้วแต่นี่เป็นการการันตีเลยค่ะว่าไม่มีนะคะข้อเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะปลอดภัยหายห่วงนะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่กิน แม่กินเลย
อ่ะกินยัง
คะ อ่าคุณคุณแม่จะทานแล้วนะคะทานได้เลยค่ะ
โอเคแล้ว
ทานเข้าไปแล้วนะคะคุณแม่อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะทานง่ายไม่ขมไม่คาว แล้วก็ทานแล้วหายปวดกระปี้กระเป๋าขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้น
เดี๋ยวเทหน่อย
หมดแล
เสีย้ดายเสียดาย
วนะคะ
ได้ได้
อ้าวคุณแม่บอกว่าอ๋อแพง
แพงแพงได้ แพงกินไม่หมด
คุณแม่บอกว่า ผงที่เหลือนะคะก็ต้องละลายให้หมดนะ
อืม
นี่นะคะเรียกได้ว่าคุ้ม
เสียดาย
จะได้จะ
มากๆ
นี่ค่ะ
ได้
เนาะใช่ไหมเพราะว่า
แม่ก็จะต้องล้างทุกวัน
ของมันดีใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะของมันดีก็ต้องเอาให้หมดเออ
ไม่ให้เหลือติดแก้วเลยต้อง
เอ
อืม
ให้หมด
อหมดลงไปแล้วนะคะมั่นใจในสินค้าได้เลยนะคะคุณยายเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้น
ดี ดีขึ้น
ดีมากทานง่ายไหมเอ่ย
<laughs> ง่าย
ขมไหม
ไม่ขม
ไม่ขมนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
กินสบายอ่ะ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเอ่อเรื่องราวดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะทุกท่านค่ะทุกท่านนะคะที่ดูอยู่นะมั่นใจได้เลยนะคะใครที่ดูอยู่ไม่ต้องลังเลสั่งเลยไหมคะพี่
สั่งค่ะ
สั่งเลยนะ พี่ก็บอกว่าสั่งเลยผิดหวังไหมคะถ้าสั่งผิดหวังไหม
สั่ง ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ทัศนีและคุณแม่พร้อมครอบครัววันนี้นะคะก่อนจะทิ้งท้ายไปเรายังมีพี่ชายนะคะ
ค่ะ แนะนำให้พี่ชาย
ที่จะออกมาเล่าให้ฟังนะคะพี่ชายของพี่ทัศนีนะคะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องสาวเดียวนะคะเรามาฟังเสียงจากท่านกันเลยนะคะเดี๋ยวเชิญพี่ชายมาเลยค่ะค่ะวันนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะโอ้ครอบครัว
ออกก่อน นั่งนี่แม่นั่งอ่ะ
ทานกันทั้งครอบครัวกินดีทั้งบ้านอ่ะนั่งได้เลยค่ะพี่นะคะอ่าคุณแม่นั่งเลยค่ะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะเป็นการสัมภาษณ์พี่ชายนะคะที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องสาวแล้วคุณแม่นะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะและการปวดข้อปวดเข่าหายไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากพี่ชายนะคะว่ามีความประทับใจยังไงเรียกได้ว่านะคะคลิปนี้นะคะกินดีทั้งบ้านสวัสดีค่
อ่ะนั่ง
สวัสดีครับ
ะ ค่ะพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชาลี
พี่ชาลีเนาะอายุเท่าไหร่เอ่ย
ครับ หกเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบปีนะคะยังหนุ่มอยู่เลยนะ <laughs> อยากจะให้พี่ชาลีเล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนที่พี่ทัศนีจะทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ค่ะ
ครับ
พี่ทัศนีเขามีอาการยังไงบ้างคะพี่เล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะ
อ่าเป็นการยืนยันนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย
จ้ะ
ประมาณปี
ค่ะหนึ่งปี
ก็เห็นน้องก็เดินลำบากเดินขึ้นเดินลงก็ไม่ไหว
อือหือค่ะ
ทนทุกข์ทรมาน
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ไม่สะดวก
อืมทำอะไรไม่ได้เลยเรียกได้ว่าเราเห็นคือน้องสาวเราทรมานมากๆใช่ไหมคะค่ะ
อ่าแต่เมื่อ ครับ ครับเป็นมานานทีนี้
อืมเป็นมานานค่ะ
เมื่อเขาซื้อดีบูลมากิน
ค่ะ
ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาดีขึ้น
อือฮึอือฮึดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
นะ ดีขึ้นหลังจากที่ไม่เจอกันครึ่งเดือนเพราะว่าไปกรุงเทพ
อืม
เขากลับมาตอนนี้เขาเดินได้เดินได้ดีแล้วหายปวด
อืมอ๋อ อ๋อค่ะแล้วเขาได้เล่าให้ฟังไหมคะว่าเขาไปทำอะไรมา
ก็ ก็ผมก็รู้อยู่ว่าเขาเขากินตัวนี้
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า ทีนี้ <coughs> ในเมื่อเขาดีขึ้นผมก็ดีใจ
อืมดีใจเนาะเพราะว่าเขาเรียกได้ว่าแบบพอน้องสาวเราไม่สบายหรือว่ามีอาการเจ็บปวดเราก็ทุกข์ทรมานแทนเนาะตอนนี้เรียกได้ว่า
อ่าครับ ครับ
happy กันทั้งบ้านแล้วนะคะ
ก็ดีขึ้นครับตอนนี้
ดีขึ้นดีขึ้นนะคะแล้วเห็นบอกว่าพี่ทัศนีว่ากินดีแล้วก็เลยแนะนำพี่ชาลีเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับผมผมก็เป็นเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นอะไรคะมีอาการยังไงอยู่
ขากระดูกทับเส้นอะไรเงี้ยปวดขา
อืมเป็นมากี่ปีแล้วคะพี่
ผมผมเป็นมายี่สิบปี
โอ้เป็นมายี่สิบปีนะคะแต่ตอนนี้ได้เปิดใจลองทานแล้วนะคะ
ลองแล้วครับ
ลองแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะหลังจากที่พี่ชาลีบอกว่าทานแล้วมันเห็นผลมันต้องเห็นผลแน่นอนแหละแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเนาะเพราะว่าเพิ่งทานไปกี่ซองจ๊ะ
ครับ ครับ
สอง
สองซองเอง
เพิ่งทานไปสองซองนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเรามาติดตามอาการพี่ชาลีกันนะคะว่าทานดีบูนทั้งหมดไปกี่กล่องหลังจากเป็นมายี่สิบปีนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าเราจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ
เราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ยื้อยื้อยื้อบันไดนี่ไว้ค่ะให้อย่างแรงค่อยๆเอาขาลง
อ่ายื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วอาการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่
เสียวหัวเข่าค่ะ มันจะปวดหัวเข่ามากค่ะ
เสียวเข่ามากเนาะ อ๋อ
ต้องค่
ค่ะค่ะค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้ระยะเวลาสักนิดนึงล่ะใช่ไหมอ๋อค่ะ
ขึ้นนะคะเวลาขึ้น
จ้ะ อ่าเวลาขึ้นนะคะเป็นยังไง
บันไดเป็นอะไรที่ทรมานมากต้องขึ้นแบบนี้ค่ะต้องไต่ขึ้นค่ะ
อืมต้องไต่ขึ้นนะคะ ค่ะ
ต้องไต่แบบนี้เลยทั้งปวด
ทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่
ทั้งกำลังใช้กำลังเยอะ
เป็นแบบนี้มากี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหม
ปีปีกว่าๆนะคะ
ปีกว่าๆนะคะ
ขึ้นแบบนี้นะคะ
อ่านี่นะคะนี่เป็นการสาธิตนะคะว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะพี่ทัศนีนะคะมีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลยอ่าหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเอ่อเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะอ่ะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่าแล้วขึ้นเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้นะคะโอเคเป็นการการันตีไหมคะว่าดีบูนดีจริง
การันตีค่ะดีบูนสุดยอด
โอ้โหนี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะนะวันนี้นะคะเป็นการยืนยันเลยฉะนั้นแล้วนะคะใครที่ดูอยู่นะคะตัดสินใจได้เลยค่ะท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะบุ๊กมีเคสลูกค้าที่สัมภาษณ์เยอะสุดในประเทศไทยค่ะโอเคแล้วต่อไปนะคะคุณยายนะคะคุณยายก็จะมาสาธิตให้ดูเหมือนกันนะคะคุณยายอายุเก้าสิบเอ็ดแต่ว่าสามารถที่จะเดินขึ้นบันไดแต่คุณยายนะคะแข็งแรงมากๆนะคะเพิ่งทานไปได้สองกล่องอะ
แม่เดินตัวเปล่าเลย
คุณยาย
เดินตัวเปล่า
เปล่าไม่ไม่ได้ไม่ได้
ตั้งหลักให้ดี
ตั้งหลัก
ได้แต่ต้องเกาะ
เออนะมือเท้าเฉยๆระวัง
โอ้โหนะคะนี่นะคะคุณยายก็ต้องต้องมีจับบ้างนะแต่เรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆนะคะถ้าปวดจริงหรือว่าไม่สามารถที่จะเดินแบบนี้ได้อย่างแน่นอนนะอ่านะคะ
ก็ได้ลงก็ได้
อ่าเดินก็ได้ลงก็ได้นะคะดูนะคะคุณยายลงอ่าแข็งแรงมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่ามีความมั่นคงรู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงมั่นคงก้าวได้นะคะอย่างมั่นคงนะคะนี่นะคะนี่เป็นผลลัพธ์ดีๆจากผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะอ่านะคะให้คุณยายนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็นะคะเรียกได้ว่าเคสความประทับใจของลูกค้านะคะมีได้อย่างแบบเต็มเปี่ยมมากๆเลยใครที่ดูคลิปนี้ตัดสินใจได้เลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ได้เดี๋ยวหัว
ไม่ผิดหวังค่ะ
ดีจริงไหมคะ
จริงค่ะ
ดีจริงนะคะวันนี้เราต้องขอตัวลาไปจากจังหวัดสิงห์บุรีแล้วดูกันนะคะว่าคลิปหน้าเราจะไปจังหวัดอะไรบ๊ายบายค่ะ